เจ้าตำเข้าบ่นี่นะบางเรื่องนะ
ไปจากแก้วซีมือขึ้น ยกมือ เอ
เออ
อยกมือเด้อ
ความหมายได้ได้นะ
แบบว่าเวลาใครจะกินขนมนะให้ยกมือขึ้นนะนะ สาธุขอบใจ
บ่แซ่บบ่
แก่ เจ้า เอม
โอ้พี่น้องเนาะ มาได้สิหาหน่อไม้ โอ้เต็มหลัง อ่าทักทายสบายดี เอฟ ซี วัดทุกคนนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ที่ชีวิตคนแต่บ้านพี่น้องวิดีโอนี้ก็เฮามาอยู่ที่หมู่บ้านปูนย่างนะเขตชนบทเมืองนองแขวงชนเขตเนาะ อ่าวันนี้ก็บ่ได้มาผู้เดียวพี่น้อง พร้อมทีมงานเขาเบ้าบุญตาเนาะบักเกวิไลเคยโต้ย แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นฝนตกเพิ่นบ่ได้ไปนะ อ่าสิไปกับน้องๆเพิ่นเนี่ย สบายดี
สบายดี
สาวจอยปริญญาลูกชนะเนาะสบายดีมื้อนี้มีผู้สาวมานำทุกคน
สบายดี
มาแจกขนมเนาะ
มาชวนนะ
สาวกองค่ำเนาะอืม เพิ่นหูภาษานะนี่ขนมถุงบักใหญ่มีผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยเดือนทั้งสหรัฐอเมริกาเนาะ อ่าเพิ่นก็ช่วยเหลือ การที่มีขนมนี่พี่น้องได้ก้อนหนึงเนาะในชนบทมันก็มีความหมายความสำคัญเนาะเพราะว่า แต่กี้สมัยข้าพเจ้ายังน้อยเนาะโอ้ยได้กินขนมพี่น้องมาแต่ประเทศไทยใหญ่ให้เนาะ ดีอกดีใจหลายๆนะพี่น้องมันมีคุณค่าแต่ใด แต่ว่าแนวอื่นนี่มันถือยากพี่น้องฝนตกเนาะมาเขตชนบทหนทางก็ยากลำบากนะ
เบิ่งสภาพเส้นทาง
อ่ะ
สภาพเส้นทาง
เดี๋ยวไปกันเลยทุกคน พุ่นเนาะ อืมฝนก็ตกเชี่ยวๆอยู่เนาะอืมจะแก้กล้วยไปชงอยู่ใช่น่ะ โอ้ตื้องามเลยเนาะปลาตื้อห้องยังดีเลย ยามันนุยามันมันซ้ำบ่
ส่งบันดงเลย
ปลาบะดงพูด โอ้ชามเครือนี่ได้
บ่ยังหลาย
เออยังหลาย มาซื้อน้ำไทยบ้านเขานี้บ่ หรือหรือว่าเจ้าอยู่บ้าน หรือว่าเจ้าอยู่บ้านเขานี้
เอออยู่บ้านนี่แหละ
อื มปลาไปชงบันดงชายแดนพุ่นเนาะ โอ้ไก่เลยเนาะ ฝนก็ตกห่ำ โอ้ทุกคนเลย อืมดูทั้งชิ่งทั้ง ไม้พร้อมเราก็ได้ อืม เหล้าหากระซื้อนะนี่ถ้าว่าใส่เต็มนี่ทุกคน เออ จมบ่จะมีขบวนขี้หมดแล้ว โอ้งามดีกล้วยเป็นจีขาเด้กล้วยนี่ ใครว่าราคามันอยู่ช่วงนี้ โอ้ได้พี่เลยเด้มากินนี่เนาะมามาแต่ให้บ่นี่ โอ้ฝนตกก็บ่ได้อยู่บ่ได้ใช่น่ะโอ้มาแต่ง อืมหาหน่อไม้แน่แต่งแน่ อ่า โอ้ยเนาะเดี๋ยวทาขนมก่อนจะได้ ทาขนมก่อน พี่น้องมาแต่ให้แต่หน้า เอามาแต่ให้ทุกคนหาหน่อไม้เนาะ ป๋อฝนตกนี่ก็บ่ได้อยู่บ่นี่นะมาแต่หาหน่อไม้ โอ้เต็มหลัง ป๋อใบมาแต่พุ่นเลยบ่นี่ ฮะบ่มีหยังเด้อให้เด้อขนมมาให้ลูกให้หลาน ผู้ก็จะบ่นะ ฮะ โอ้เต็มหลังพี่น้องเลยเอาเมื่อขายบ่นี่เอาเมื่อขายบ่ เอาเมื่อกิน โอ้ต้มเนาะใบมาแต่ป่าเลยโอ้ได้เห็ดโปะพร้อม โอ้ฝนก็ตกทุกคนเลย บ่อยู่เลยเนาะ อืม น้อยเขากำลัง
เดินเดินแถวเนาะตาโอเนาะมาเลย
อ่าดิน
เยอะ เยอะ
เทมาพี่มาพี่
มาเยอะเดินแถวเนาะ
นบออเดอร์ละเด้อนบออเดอร์
เอ็ด
มายืนเล่นแถวกันยืนเล่นแถวขนม
เอ็ดขนมอีกขอบใจเนอะไปเด้อ
มาแจกขนมให้เด็กน้อยนะโอ้เขาอยู่ในชนบทนี่บ่มีบ่อนซื้อบ่อนขายนะทุกคนเลย มาแต่ในเมืองเนาะ
อะไร
เจ้าก็
อ่าอาทุอ่ะ สบายดี เออขอบใจเด้อ
เอ อ
อะไรจบเออ
อืม
อ้าวไอ้
โอ้หลายคนเลยพี่น้องเนาะ
ใจ เออเอาขอบใจล่ะ
อาจจะมีหลายบ้องหลายบ่อนฝนตกเนาะ
เออ
นี่แหละน้ำใจ ใจศรัทธานี่ก็เป็นบุญ
อะไรอ่ะ
ผ่านบุญให้เอ้ยเดือนเนาะ
เออ
ก็ดีมกดีใจหลายๆพี่น้อง
อ้าว อ้าวเหรอเออเออใจ อ้าวไอ้
วันนี้ก็มีนางฟ้าใจดีมาแจกจ่ายขนมให้พี่น้องคนเลย
จ้าเลยจ้าเลยแอมบ่แอม
เออ เออเราเป็นภาษาเขาทุกคนสบายเนาะ
แอมเนาะ
ว่าได้เลย
แซ่บเพิ่นว่าแซ่บ <laughs> ขอบใจแล้วนะ
เออ แซ่บบ่กินมึงดูแซ่บบ่
เออ แซ่บแซ่บ
อืมแซ่บนี่นะพี่น้อง อ่าเคยได้เคยได้กินอยู่บ่
เคย
เคย เออเขาอีแม่ซื้อมาให้ย่ำเข้าเมืองบ่ ฮะ
โดยไปโดยล่ะ
<laughs> โอ้ยนี่นะพี่น้องเลยดีมกดีใจหลายๆน้องยิ้มเชี่ยวได้กินขนมระบาดเนี่ย อ่ะไปเลาะไปต่อพี่น้อง พาเที่ยวชม
ขนมก็ชื่อ
พาเที่ยวชมบรรยากาศภายในบ้านเนาะ
ไปเลยว่าฝนตก
อ่ะ หนทางก็ยุ่งยากฝนตกทุกคนเลย
ฝนตกก็บ่มีปัญหาเนาะ
เอ่อสาวของค่ำพาไปเนาะ มันเราเป็นคนท้องถิ่นนะทุกคนนะ บรรยากาศเขตนี้เนาะฝนตกดีนะ ฝนตกดีขนาดทุกคนเลย อ่าเสียแต่เดียว
ยอดบ่ค้าสูง
หนทางเปิ้นเนาะ ขอบเขตนี้ฝนตกดีขนาดทุกคนเนาะได้ฤดูฝนเนี่ย ไปยากมากยากได้ทุกคนเชี่ยวๆอยู่เนาะ ภาพบรรยากาศ อ่าในยามตอนเที่ยงหรือบ่ายนี่เนาะ พี่น้องไปเก็บบ่ได้แล้วยามฝนนั่นเนาะ แต่บางคนก็ไปหาอยู่หากินหาหน่อไม้ เอ้อ สบายดีพักเอ็ดเพลอนี่ ฮะ อ๋อแต่ผู้สาวก็มีเนาะนี่ ยังโสดอยู่บ่ล่ะ เอ้อ อื ม
บันส่วนบันส่วน
จับเลยจับเลย
บันส่วน
จับเลยจับเลย
หน้าตาละ
แม่กล้องครับ
มันตกไหม
แก้วเจ้านี่
เออ
เออ
ไปแย่บ่อากี้ ก้อนแก๊สนะ ก้อนแก๊สนะแย่
ก่อนเจ็ด
อืม
เออ
ว่าภาษาลาวเด้อ
เอามาขนมนี่เลย
ชาลาว
ผู้ใหญ่ก็ให้แล้วเด้อผู้ใหญ่ก็เยอะกันนะ
เออ
แปดปะ
ผู้ใหญ่ก็
จ้าเต้บ่ไม่กะ อันกระปืด
ชาเต
อันกระปืดกะจ้าเต้
ชาเตนังเต
เออเพิ่นก็ว่ายากคือกันผู้ใหญ่ก็ยากวะ
เออผู้ใหญ่ก็ยากกันเนาะ
ตามเล็กหน่อยอ้าวลอย
ขอบใจแก้ว
ใจแกขอบใจถูกไว้
โย ขอบใจ
อ้าวลอยมามาเอาแต่หน่อยไว้
เป็ด
เออถูกขอบใจไปเอ
อ้าวจัน
อ
อืม
อ้าวลอย เออ
ขอบใจ
อ้าวเป้อ้าว
ผู้ใหญ่ก็ยากเนาะ
ผู้ใหญ่ก็ยากเพราะแต่
ผู้ใหญ่ก็ยาก
ป้อนป้อนไหมบ่
เล็กน้อย อืม
ป้อน เออ
อื
พูดไปหาผู้
ม
ที่ลำเจอ
สาวพูดไป
บาร์บ้าน
ลองกินมาดูหาแซ่บบ่
อ้าว
จ้าเบอร์แอมจ้า
ลองแกะกินดู
อ้าวไอ้ที่อันกระปูด
โอ้ผู้สาวเนาะ
เออผู้สาวเอากี่ลูก
จ้าเราดิ
โอ้ยมันสิฮาดมาในปีนะ
เลยนะเออ โอ้อันจะขาดเลยหน่อย
นักผู้สาวทุกคน
โอ้จะขาดแล้วเนี่ยสอนกันดิ
ยี่ยังก็ตะกูตะโล
อืม
จ้าเต้ปอแก้วได้
จ้า
กินหมดละกินคือกันหมดอ่ะ เอา เอา
อมอน
เออ
ใจ
เออเอากระโปรงกระจายแก้วเตะเขาอันปลายแอมบ่
<laughs> บ่ได้ไปให้บ่มื้อนี้
เราเออ
ฝนตก
อืมฝนตก
เพิ่นว่าก็กินคือกันนั่นแหละใหญ่ก็กินคือกัน
ปกติไปคู่มือบ่
ไป
นั่นแหละแซ่บ
อืม
อ่ะจ้าเลยเด้อ
ให้เข้าบ่หรือให้มัน
ให้มันให้
ให้มันให้เข้ามีหมด
แกะจ้าเลยแกะจ้าเลยแอมบ่ที่พะเละ
แม่ไม่ใช่
เออ <laughs> ภาพบรรยากาศที่ อ่าครึมๆพี่น้องมื้อนี้ฝนตกเนาะ
ฝนตกแต่บนเปาะก็ได้เหรอ
อืม
เออ
ยัดประตูแล้วใกล้เราก็ไม่รู้
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ ภาษาทุกเจ้าว่าอะไรแซ่บนะ
เอ็ม
แอม
อะไรลูกแกเอ็มเอ็ม
<laughs> แอมพี่น้อง
เออ
เอ็มเอ็ม
ใช่ตะเอาโอ้ได้เอาสีได้ออกทีวีได้
อืม พี่น้อง เออ
ตะบนเปาะก็ได้ตะบนเปาะชวนเนาะฝนตกเนาะ
แซ่บบ่ แซ่บบ่
มันเปามียา
อื
เออแอมบ่ร้อย
ม
แอมเออแซ่บขนาดแซ่บ
แอม อืม
ยังก็ต้องมามา ไหนอย่างวะ
ไฟตำหูนี่ชุดเจ้านี่บ่ ตำหูนี่
เน่ากี่ตาลกี่ละ
คอย
เอ่อตำแผ่ชินบ่น่ะ
ไปชิด
อืม
สำหรับเอ็มแก้ว
อืม แซ่บบ่โอ้พอดีคือสิหนาวเนาะ เจอกันหนาว อ่ะเลาะเที่ยวชมบรรยากาศภายในบ้านทุกคนเนาะ
ไปออกคือเก่า
เห็นแล้วช่วงนี้ พี่น้องก็บ่ค่อยได้ไปทางใดนะมันจะฝนตกทุกคน
ตกไปใส่มากกันยากเนาะ
อืม ใช่มักกะยาก
ไปเฮาบุกเบิกไปเลยเฮา
อืม อันนี้จะเป็นฮีตเขาเจ้าเนาะจำภายในบ้านเวลามีงานดองของขวัญ จะมีฮีตจำลัก
ไปป้อม
อ่าอีหยังเขาเอิ้นว่า สัตว์เท่าใดโตก็จะมีลักตัวหนึงเนาะสัตว์หนึ่งโต มีลักตัวหนึงทุกคนนี่เนาะ อ่าถ้ามีหลายโตก็หลายลักนะ อ่า บ่ว่าจะเป็นงัวเป็นควายเป็นแบเนาะนี่เนาะ เป็นฮีตเขาเจ้านะจะบ่ฮู้ ปานใดเนาะชนเผ่ามังกรเนาะนี่เป็นวิธีการ อ่าวิถีชาวบ้านเนาะ
เอาแก้ว มันน่ะเอ้ยลูกมาก่อนไหม
ชนบทเขาผ้าเอาทุกคนพื้นนี่เนาะ
และละ
แล้วก็อองมาแต่ให้บ่ได้นี่ใส่กับผ้ามาทุกคน
เออ เอา
อ่ะ
ลูกเราอันนั้นสี่คนนะ
สี่คนเนาะเฮ้อก้อนเดียว
เนี่ยคนให้ให้ครบเด้อแล้วคนเบานะ
ให้ก้อนเดียวมันสิญาติกันเออ
มา เออ
โดย
อ้าวเออ
นี่แหละแบ่งปันน้ำใจเล็กๆน้อยๆพี่น้องขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทางอเมริกาเนาะ
ดันอ้อยฮะป้า
เพิ่นก็อุปถัมภ์ค้ำชูคือเว้าแหละเขตชนบทเฮาเป็น
ดันอ้อยฮะนะ ป้า
หมู่บ้านเล็กๆน้อยๆทุกคน
บายไป
อ่ะ
ไป
ดาวของค่ำน้ำหน้าพระทางมันทุกคนเลย อืม
ขอบใจเด้อ
บางคืนก็เป็น อ่า เป็นหลังเล็กๆเนาะคนคือเห็นนะสภาพอันนี้ก็ยังบ่ได้ฮอด นั่นเนาะ บ่ได้ฮอดบานประตูห้องเยี่ยมเนาะ อืม
ผู้ว่า
ทุกคนนะ
เอาหน้านะยอดแก้วใจ
อื ม สบายดีเขาเอิ้นที่ใช่น่ะเจ้าจับอยู่น่ะ
ก๊อก
ภาษาเจ้าได้ใช่
บอก
บก <laughs> โอ้
เรื่องฮูด
เออ
ภาษาเราบกพี่น้อง อ
สูบสูบืยาสูบ
ม
ชุบยา
คนว่า
ปุกเนาะจะปุกเนาะ
ปุก
คือว่าทั่วเลยคาดไม่ได้แล้วไปทางไหนเนาะไปให้อมไปนำ
เออ
โอ้
ตายกีทะเลไปกี้
คักไปอีกแบบทุกคน อืม ย่าเลยตำข้าวนะ ตอนค่ำบ่
บ่มีข้าว
บ่มีข้าวตำเลย
อืม
<laughs> เอ
และเลยอันกระสุกอ้าวกี้
อ เออ โอ้พี่น้อง
ชาวแรงหน่อยอืดอ่ะอ้อยอ่ะ เขากลัวเรื่องหืด
เออ
เอาแม่เรียกจะออน
ยัง
อันอันโอนไม่เขาเรียกฮูดอายะเขาเรียก
นะปอก เขากลัวเรื่อง
เออ
เขาเรียก
หืดแต่เดยอเรียกจะ
อื
เรียก
ไปเรียก
ม
กินอะเรียกเบเบีย
หนัง
อืม จะเข้าว่าจังจับพี่น้อง <laughs> บ่ฮู้เลย
แม่นะแม่กองคำเก่าเอา
เออเพิ่นว่าเออเพิ่นสิสูบยาสูบให้เบิ่งเพิ่นว่าให้เบิ่งอะนะแม่นมันว่าจะ
เอ อสูบยาให้เบิ่ง อืม
ยันเจ้าบ่ฮู้แล้วก็
มีนายแปลภาษามามื้อนี้พี่น้องชาวกองค่ำบ่ย่านเนาะ
อะไรล่ะนายอมแก้วหล่อ
อ่ะ
โอ้โห
อื
หน้าไม่จ้า
ภาษาก็งามงาม
ม
โอ้นังแช่มาแล้วก็
โอ้ยาปลุกเนาะ
วันเดีย
ภาษาเราถึงนี่
ปลุกอยู่ไสยาปลุกนี่
ปลูกอยู่ให้
โอ้
นี่ได้วิธี
ปลุกอยู่ให้เนาะ
เบิ่งวิธีเพิ่นต่อกันพู
โอ้วิธีต่อใช้กับไผช่องอัน
บ่มีเงินเหรอ ห้องกับไผกิน
เออกับไผกิดบ่มี
เออ
อ่ะ
เงินซื้อแล้ว
บ่มีเงินลูกเอ้ย
เอ อ เออ โอ้มีติดใช่เลย
บนเจ้าเด้อ
ติดยากเนาะยามพ้นนี่เนาะ
อ่ะ
โอ้ติดยาก
ย่าเอาไทยไม่นอนแก้ว
เพื่อจะได้ชูบเนาะ
ไม่มักงอ
อืมนี่แหละพี่น้องชนบทเนาะแท้ๆ อ่ะ ไป แบบนี้อะไรทุกคนเลย เนาะ
มาเลยเฮ้ยจากแก้วมา
อื ม
มาเลยมานี่เออตะหนามา
พี่น้องดีใจเนาะจะได้กินขนมนะทุกคนเนาะโดนๆจะได้มาเท่านึง อ่ะคันทีมงานเฮาบ่ลงมากอะ
มามามา
ตายอ่ะนะอย่าตายตีเจอ
บ่ได้ทุกคน
เออจากแก้วลอยมามาเดี๋ยวเขา
อ่ะ
เรียก
เจ้าเอิ
กำลัง
แสดง
ญหมู่กันมาเด้
ทยอยมาเนาะเออ
มา
เขาเจ้าเอิญหมู่กันมา
โอ้ทุกคน
เด้อเด้อเลยเด้อดาวจากแก้วมาแล้ว
นี่แหละเป็นภาพบรรยากาศ ที่มีความสุขหลายเนาะ
นอแก้วเด้อจะได้นี่มากันแรงจะแก้ว
เออ
เออ
<laughs>
ที่บอลกว้างๆเขาก็ได้
บ่เด้นี่เล่นมาพี่ก็ได้นี่
เอออยู่นี่ก็ได้นี่ยืนนี่อีกก็ได้
อืมได้ได้ได้
เออตะ
หมดกันอยู่แล้ว
กีเวลาโอนกีขอบใจเด้อเลยเด้อไป ขอบใจไปเนาะ มาเลยมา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 
มามา
มาเด้อไปแก้ว
นี่นี่เล่นมาพี่ก็ได้นี่เล่นมาพี่เลยนี่
ไปเรียนมาเลยเลย
อะไรจิตเท่า
เอออ้าวมาเลยมามา
อะไรจิตเท่า
เออเอาเลย
อืม
ว่าใจ
รักได้
เออดาว
อืมน้องเนาะ
รถได้รถได้
อยากดูรถ
จ้าบ่แก้วบ่ไอ้จ้าบ่น้าไอ้จ้าแก้วสิมือขึ้น ยกมือ เอ
เออ
อยกมือเด้อ
ความหมายได้ได้ไหน
แบบว่าเวลาใครจะกินขนมนะให้ยกมือขึ้นนะนะเดี๋ยวเพิ่นยกมือขึ้นจ้าเนาะจ้าบ่
เออ
ได้เลยอ้าว อ้าวไอ้ สาธุขอบใจ
เป็นบรรยากาศที่งดงามหลายทุกคนเนาะเห็น
อ้าวเลย เออ
ประทับใจนะ
อ่ะ ขอบใจเนาะเออ
มาเห็น
ผู้เจ้าแล้วว่าแช่งจากแก้ว
อ้าว อ้ายไม่แข็งตากันเลยนะอ้าวไอ้
ไป
เอออ้าวยำมาเลยยำมา
อย่าไปคนที่จะไปมี
อ้าว เออ
แม่เขาพาเขา
อ้าวไอ้
ผู้ตั้งขับใจผู้
เออ
เออ
อ้าวเลยโอ้
ใจขับใจเก
อ้าวไอ้ ขอบใจไป
อ้าว
อ้าว
แน่เลย
เออ
คุณให้เร็วคุณแล้ว
กินแล้วเด้อกินแล้วเด้อ
อ่าโยมาโยนะเจ้ากูนะฮะแก้ว
เอออย่าเผากันให้ให้กันให้กัน เอาเลยอ้าวอายะอายะยะเต้
โอ้ my god
เอ อข่อยข่อยว่าเท่าฉันนี่ก็กินว่าขนมกินเบิดว่าจะกินคือกัน
อยากคือกันเนาะแม่เนาะ
เออ
แต่หอมโยนะเจ้ากูนะฮะ
และ เออน้ำเอาเลย
น้ำ
เอา
นาฮอนะ
เอาในเอา
เฮ้ย
นาฮอละมาเอ้ยช่วยสั่งเลย
เออ ไปยังมาทันใดเข้ามาเลยเด้อ
จ้าเลยเอ้ยเลยเลย
ยายเอ้ย
อ่ะมาเด้
ฝนตกพี่น้อง
เราเก็บบนแกนนี่เออตะนอไว้เลยไม่ไม่เออเออตะนอไว้
อ้าวอ่อนหน้าได้ใช่เอ้า
เอออีแกะแกะกี่ไปเอ็มบอดอ
อืม
เอา
เด้นะชุม
แกะเลยแกะจาเลย
อีแม่นะก็ให้แล้วนะ
อ้าวอันการเรียกกอกกี่อันผู้สูบยาอะไร อ้าวบ่เอ็ดบ่ อ้าว มาเบะกี่ไปลีกี่อ้าว เออ
เด้พูด
เออ
สองคน
เอออ้าว อยากอยากไปกันตาเต้
จ้าเต้
อ้าว เอ้ย แอมบ่ได้ แอมบ่
แซ่บบ่แซ่บบ่
เจ้า แอม
โอ้
อะไรไม่แทงปากกันจะหน่อยนี่
ปลาเสียไหมนะโอ้ อืม
อ่ากินไปตาแซ่บกันได้
เป็นตาแซ่บพี่น้องมีความสุขหลายเนาะเห็นภาพพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่
เออ
อืม
มาผู้มายายก็มีความสุขคนก็จะกินเนอะแซ่บ อืมใช่วิดีโอ จ้าได้อายะได้แก้วใหม่
เจ้าจ้า
เออ เอ็มทางเนาะเอ้ย
แซ่บเนาะ เออ เป็นภาพบรรยากาศ ภายในบ้านเขาเจ้าเนาะนี่แหละที่เห็นมา อ่า ตอนแรกเขาจะได้ตำข้าวเลยเนาะ นี่ยังว่าท่านได้ตำ ฝนตกทุกคนเขาเลยบ่ได้ตำเนาะ นี่ยังกันนะเชียงกันพัดเข้าบ่น่ะ อืมเจ้าตำข้าวบ่นี่นะบางเรื่องนะ อืมแล้วเลยเนาะมาเห็นกะ โอ้ เอ๊ะกำลังแล้วพอดีเลยเขาพัดไปเลยจ้านะ พัดเข้ากัน บ่ เขาเอิ้นนี่เลยนี่เจ้าเอิ้นนี่
อุ้ม
พัดเข้าบ่อุ้ม
อืม
เอออุ้มเลยว่าพัดเข้า
อืม
อืมเลยเขาเข้าตุเข้าเปออ้อทุกคนเนาะ อ่ามาศึกษาภาษา เผ่ามังกรกันเนาะ เพิ่นว่าอุ้มพัดเข้าเนาะ ตำเข้าได้ใช่ กระ
เออกูกล้า
กระ
กูกล้ากูกล้า
โอ้แตกต่างกันเลยทุกคนเลย อืมเจ้านะบ่ตำนี่นะแม่
เออคอยนี่
โอ้เก่งอะไรเนาะ เออ ตำคู่มือแล้วมันหมดกันเนาะ
อืม
โอ้เป็นอะไรจะห้องชียังมันชีบ่ได้เลยบ่น่ะ ห้องชีน้อยน่ะ มีมีได้ชี ตำเอาเอง ตำแล้วมันแซ่บกว่าบ่
ตำละแซ่บ
อืมตำแล้วแซ่บทุกคน อ่า โอ้เนาะ อืม โอ้เราตำมาเลยทุกคนเลย นี่แหละเพื่อจะได้กินข้าวเม็ดหนึ่ง มาเห็นก็ตำจนเนื้อแห้งตำแล้วก็ เอาไปพัดเนาะ พัดแล้วก็ตำตำแล้วก็พัด จนมันเละเป็นแบบนี้แล้วนี่ทุกคน จนงามข่าวก็ช่วยนะเข้าให้บ่เนี่ยเข้าให้บ่
เออ
เออตามเข้าให้ได้ทุกคน แถวนี้เข้าให้เขาพูดเอาบ่
เออ
เออฮอนยามมันชุกกันได้
อืม
ลูกสาวเจ้าก็มีบ่
อืม
เป็นชาวหรือเอาพวกเลย
บ่
ยังน้อย
อืม
เออลูกสาวยังน้อยทุกคนเนาะ <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะเข้าใจหลายๆนี่เห็นว่าใกล้ กินแตะแซ่บอยู่ทุกคนเนาะ เราพัดมาเลยเดี๋ยวเราตำเข้าเนาะ เราพัดยังสิลงมาตำบ่น่ะ เราพัดเข้าสิลงมาตำบ่น่ะ
แล้วต่ำ
อืมไผจะไผจะพัดน่ะ ไผพัดจะถึงน่ะ
เอามือคอดมันจะคอด
เออ จากเราเว้าในเรื่องพี่น้องบ่เข้าใจนะชื่อชาญบ่เข้าใจ <laughs> เออนะเข้าใจหลายๆ